ทุกคนเอ๋ยพามาชมบรรยากาศริมโขงนะคะ ริมโขงจังหวัดมุกดาหารค่ะพี่น้องเอ๋ยวิวสวยจังเลย โอ้ยหลายปีแล้วบ่ได้มา มาอีกปีนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะคะทุกคน โอ้โห ไปดูกันค่ะพี่น้องไปดูไปดู โอ้ มีเกาะ กลางน้ำอีได้สันโดนกลางน้ำพุ่นนะพี่น้องเอ้ย ที่นี่มุกดาหารนะคะทุกคน ที่นี่มุกดาหารค่ะ สวยงามบ่ สวยไม่แพ้นครพนมเลยนะคะ สวยไม่แพ้นครพนมเลยนะคะ ริมฝั่ง น้ำโขง จังหวัดมุกดาหารนะคะทุกคน เนี่ยนะคะ โอ้โห สวยงามเหมาะทุกคน โอ้ โอ้โหสะพานพลอยเห็นสะพาน มิตรภาพ ไทยลาวพร้อมเลยค่ะพี่น้องโอ้ ไกลๆปุ้นละ คอยไกลๆจะเห็นบ่ เห็นบ่ โน่นนะคะ ฝั่งทางนั้นค่ะประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะทุกคน ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะ นู่น สะหวันนะเขต